ครับ สวัสดีครับ Perfect Game นะครับ วันนี้มาสอนวิธีการชาร์จแบต ฉุกเฉินง่ายๆนะของBYD ATTO 3 นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เสียบปลั๊กเนาะ ปลั๊กตัวนี้นะครับ เป็นปลั๊กเหมือนปลั๊กคอมธรรมดานะ ถ้าเสียบไม่ดีมีละลายนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าผมลองใช้แล้วตรงเนี้ย หัวร้อนมากนะฮะ หัวร้อนเลย นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ เสียบให้สนิทเลยนะ ตัวนี้ นะครับ พอเสียบสนิทแล้วนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ power ขึ้นนะฮะ ในส่วนของรถนะฮะ ก็ กดปลดล็อกก่อนนะครับ กดปลดล็อก นะครับ พอกดปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะสามารถกดในส่วนของตัวเปิดได้นะฮะ แล้วก็เอาหัวออกนะฮะหัวชาร์จ ตัวนี้นะครับจะชาร์จอยู่ 26 ชั่วโมงนะครับ แต่ผมได้ลองชาร์จไปแล้วนะครับ ก็เลย ชาร์จหลายวันอะ <laughs> กว่าจะเต็ม นะครับ เพราะเราใช้ไม่กี่โลนะฮะตอนนี้ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไป มันจะมีไฟอยู่นะ พอใส่ไปแล้วปุ๊บมันจะขึ้น connect นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นกระพริบในส่วนของชาร์จนะครับ เราต้อง กดล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็ มันจะขึ้นหน้าจอบอกเลยนะครับ ว่านี่เป็นรูป เหมือนไฟวิ่งนะตัวนี้ ผมก็ชาร์จไปแล้วนะฮะ แล้วก็บอกวัตต์นะครับ บอกวัตต์ของตัวนี้นะครับ ก็เวลา ใช้นะครับ ก็แนะนำให้ อย่าใช้เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ หรือ แอร์ก็น่าจะได้นะ แต่ว่าเขาบอกว่าเครื่องเดียวเนาะแต่ผมยังไม่ได้ลองนะ ช่วงนี้หน้าหนาว นะครับ ก็เปิดได้นะ แอร์ก็เปิดได้ที่ถามเข้ามานะครับ แต่ว่า ประสิทธิภาพของแบตตรงเนี้ย นะครับ วัตต์เนี่ยจะน้อย พอน้อยปุ๊บมันก็ช้าในการชาร์จ ตัวนี้มันจะบอกนะ ตอนแรกๆนี่เหลือ 20% เนี่ยผมเหลือ 26 ชั่วโมง แต่ตอนนี้ผม 87% นะ เหลืออีก 3 ชั่วโมงก็เต็มนะ ก็แนะนำเวลาชาร์จนะครับ การไฟฟ้าบอกว่า ช่วง 4 ทุ่มถึง 3 โมงเช้านะครับ จะเป็นค่าไฟถูกนะฮะ 4 ทุ่มถึง 3 โมงเช้านะครับ แล้วก็ไปชาร์จที่ตู้เหมือนกัน จะตกประมาณ 4 บาทกว่านะครับ แล้วก็ ถ้าเลย 3 โมงเช้าไปนี่ก็คือ 6 7 8 บาทเลยตัวเนี้ย แพงเลยนะฮะ ก็แล้วแต่ความสะดวกในการใช้เวลาชาร์จนะครับ ก็วิธีชาร์จก็ง่ายๆเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครใช้ระยะทางไม่เยอะนะครับ สมมุติวิ่งไปวันละ 60 โลนะฮะ ก็เอามาชาร์จทิ้งไว้ทุกวันทุกวันเดี๋ยวก็เต็มนะฮะ นะครับ ไม่ต้องซีเรียสก็คือผมลองแล้วนะฮะ 8 ชั่วโมงก็ได้ประมาณ 30% นะฮะ นะครับ อันนี้คือถอดก่อนนะ ก็เลย จาก 60 นะครับ นะครับเลยถอดก่อนก็จะได้อยู่ประมาณ แต่ชาร์จตั้งแต่4 ทุ่ม นะครับถ้าถึง3 โมงเช้านี่ก็ 90% นะครับจาก 60% นะฮะ ครับก็คลิปนี้สอนสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ